หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกาโรมาเต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วยาทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริตายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาผู้แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภควโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโยเป็นสมควรเจตการะที่เขานำมาบูชาปาหุนายโยเป็นสมควรเจตการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลิการณิโยเป็นที่ผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกาโรมาเต สาธรรมโชสุปฏิปาติคุณาธิยุตโตพระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมเพราะประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้นโยธาปิโทอริยปุคคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวกศีลาธิธรรมปปราตยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรวันทามหังตมริยานคนังสุสุทังข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่ข้าพเจ้าไหว้พระข้าพเจ้า ไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพะปานินังสรณังเขมมุตตมัง <coughs> เป็นสร <coughs> พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวสังฆตาหัตมิทาโสวตังโคเมตามิกิตโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆ ทุกขัสสะ ฆาตา จะ วิธาตา จะ หิตัสสะ เม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆัตตาหัง นิยาเทมิ สารีรัญชีวิตัญจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโตหัง จริสสามิ สังฆัสโส ปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จากประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณัง วรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจวัจเจนะ วัฑฒยัง สาธุ สาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆัง เม วันทมาเนนะ ยัง ปุญญัง ปสุตัง อิธะ ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิ อันตรายา เม มเหสุง ตัสสะ เตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆ ปฏิคันหะตุ อัจจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเร สังวริตุง วา สังเฆ เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป